เศษที่แตกหักยังมีคุณค่าน่าเสียดายที่ถูกขายไป มากเกินกว่าที่จะนับได้
มีของดีอยู่แล้ว เราต้องรู้จักฟื้นขึ้นมา
รัฐเป็นผู้ส่งเสริมและสนับสนุน ชุมชนท้องถิ่นเป็นผู้รักษาและต่อยอด
Sangkhalok เครื่องถ้วยที่มีศิลปะเฉพาะถิ่น สินค้าส่งออกไกลข้ามโพ้นทะเล ถูกรังสรรค์ขึ้นมาจากช่างฝีมือในอดีต บนดินแดนอาณาจักรสุโขทัยโบราณ ปัจจุบันคือเมืองเก่าสุโขทัย วันเวลาผ่านไปหลายศตวรรษ Sangkhalok เป็นมรดกภูมิปัญญาที่มีคุณค่าในด้านประวัติศาสตร์ ด้านวัฒนธรรม และด้านเศรษฐกิจ
พูดถึงเมืองสุโขทัย ที่เป็นมรดกโลกเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือการที่มีองค์ความรู้ในการพัฒนาทำอุตสาหกรรม Sangkhalok จน ส่งขายไปต่างประเทศเช่นมีการพบ แหล่งเรือจมในฟิลิปปินส์ในอินโดนีเซียมาเลเซียมีหลักฐานที่เป็น Sangkhalok จากสุโขทัยอยู่ในแหล่งเรือจมอันนี้เป็นคุณค่า สำคัญทางประวัติศาสตร์ของสุโขทัย สืบทอดมานะครับ มี คนที่สนใจเรื่อง การค้าโบราณวัตถุเนี่ย ก็จะแสวงหาโบราณวัตถุแล้วก็ซื้อขายกันในพื้นที่ ก่อให้เกิดปัญหาในการ ที่ Sangkhalok จะ สูญเสีย แต่ทางกรมศิลปากรเองทางราชการก็พยายามให้ความรู้ ในด้านการอนุรักษ์แล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องข้อกฎหมาย จนถึงกับมีการประกาศห้ามขุดในพื้นที่สุโขทัยบริเวณไหนอะไรเงี้ยนะครับก็มีการประกาศต่อมากรมศิลปากรก็ อนุโลมโดยให้ ผู้ที่ครอบครอง Sangkhalok หรือโบราณวัตถุเหล่านี้มอบให้ทางราชการก็จะไม่มีความผิดต่อมาจน สัก30 กว่าปีที่แล้วเนี่ยประชาชนในพื้นที่เริ่มเข้าใจเห็นคุณค่า ของ โบราณสถานของโบราณวัตถุ จนเกิด มีการทำ Sangkhalok จำลองหรือ Sangkhalok เลียนแบบของจริงเพื่อที่จะเป็นสินค้าทางวัฒนธรรม แล้วก็เป็นการสร้างองค์ความรู้ ของช่างท้องถิ่น <coughs> ทำให้ปัญหาของ Sangkhalok ที่เคยมีอดีตเริ่มคลี่คลายแล้วก็เข้าสู่ ความสมดุลในการอนุรักษ์ระหว่างคนในพื้นที่กับ กรมศิลปากรนะครับ
เนื่องจากพ่อนี่เป็นคน สุโขทัยโดยกำเนิด เกิดมาพร้อมพอลืมตาบางรอบก็เห็นเครื่อง Sangkhalok เนี่ยคุณพ่อของพ่อเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้าน ก็มีลูกบ้านซึ่งเป็น เกษตรกรเป็นชาวไร่ชาวนาเขาก็ไปเจอพวกเนี้ยเครื่อง Sangkhalok อะไรเนี่ยเขาก็มาให้คุณพ่อไว้ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีราคาข้างบนอะไรก็เก็บไว้เรียกว่าเก็บไว้มากมายมหาศาลเลยด้วยความเยอะขนาดนั้นนะครับ นับร้อยนับพันนับหมื่นชิ้นที่เคยเห็นอยู่ที่บ้านพ่อเนี่ยมันเริ่มหมดร่อยหรอไป นี่คือแรงบันดาลใจที่พ่อ จะต้องพลิกฟื้นและให้คน ทำสืบสานต่อไป มาสร้างงานตัวนี้ขึ้นมาจากการที่ว่าลองผิดลองถูกก็ลอง มาทำดูว่ามีช่างท้องถิ่นเขาทำกันอะไรกันที่ไหนพ่อก็เห็นเอ๊ะเขามีการปั้นสิ่งตรงนี้ขึ้นมาพ่อก็เลยคิดว่าเนี่ย พ่อก็หันมาจริงจังเลยว่า ก็ต้องหาองค์ความรู้ ว่าไอ้เครื่องปั้นดินเผาที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเขาทำกันยังไงผลิตยังไงก็ต้องไปค้นคว้าจากหนังสืออย่างเงี้ยแหล่งเรียนรู้จากนี้ครับหนังสือหนังหาที่มีอยู่อะไรเนี่ยก็ทำเครื่องปั้นดินเผายังไงมีรูปแบบอะไรอะไรอย่างเงี้ยนับจากนั้นมาพ่อก็มาสร้าง ครับมาสร้างขึ้นมาเลียนแบบอย่างนั้นเลยเปี้ยเลยเนี่ย เมื่อสมัยที่คุณพ่อทำเนื่องจากจะทำของเลียนแบบที่ว่ามันคิดว่า ความต้องการของตลาดเนี่ยมัน ย่อมหมดไปแล้วหาคนซื้อยากอะไรอย่างเงี้ยพ่อก็ต้องหันมาใช้ลักษณะเป็นของที่ใช้สอยพ่อก็คิดทำขึ้นมาอย่างที่บอกของใช้ได้เช่นทำเป็นโคมไฟประดับใน อาคารในห้องโรงแรมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วของใช้แล้วก็เคยทำไปที่ โรงแรมหลายโรงแรมครับ อย่างเช่นปินโตอย่างเงี้ยพ่อก็เคยทำส่งที่โรงแรมในมาเลเซียอะไรอย่างเงี้ย นี่คือความมีเสน่ห์ของมันมีนี่ความต้นทุนของความเป็น Sangkhalok ของเราซึ่งสามารถที่จะไปเผยแพร่และนำสู่ ให้ไปสู่ตลาดสากลเป็นที่ยอมรับได้อย่างที่บอกว่า GI จะมารองรับเรื่อง Sangkhalok ในเมื่อสินค้ามีเยอะแยะเครื่องปั้นดินเผาเยอะแยะแต่เขารองรับเครื่อง Sangkhalok ของเราแสดงว่าสายตาของคนเขามองเห็นเครื่อง Sangkhalok เนี่ยมันมีคุณค่าและสามารถที่จะไปสร้างมูลค่าได้ แม้เราจะปิดกิจการไปแล้วเราได้จุดเทียนเล่มแรกนำแสงสว่างไปสู่คนรุ่นต่อไป ตามเจตนารมณ์
ในส่วนของหน่วยงานราชการของจังหวัดสุโขทัยแล้วก็ส่วนกลาง เราได้พัฒนาส่งเสริมและสนับสนุนเรื่องของ Sangkhalok ซึ่งเป็นอัตลักษณ์สำคัญของจังหวัดสุโขทัย เริ่มตั้งแต่การพัฒนาที่ต้นทางก็คือเรื่องของการทำหลักสูตรท้องถิ่น ส่งเสริมการเรียนการสอนตั้งแต่ป.1 จนถึงม.6 ในพื้นที่ แล้วก็การพัฒนาผู้ประกอบการหรือช่างฝีมือ Sangkhalok ให้เขามีทักษะการออกแบบความสร้างสรรค์มากขึ้น แล้วก็การพัฒนาย่านและชุมชน ที่เป็นย่าน Sangkhalok ให้มีความสวยงาม ให้สะท้อนถึงอัตลักษณ์ที่ดีของสุโขทัย ทำให้ย่าน Sangkhalok ของสุโขทัย ได้สร้างบรรยากาศให้เกิดผู้ประกอบการ ท่องเที่ยว ผู้ประกอบการ Sangkhalok 10 กว่าเจ้า แล้วก็ทำให้เกิดบรรยากาศของการใช้ความคิดสร้างสรรค์ร่วมกับ ทุนทางวัฒนธรรม สอดคล้องกับการที่เราได้รับ การยกระดับให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านหัตถกรรม และศิลปะพื้นบ้านของยูเนสโก ได้ร่วมมือกันในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ซึ่งให้นักท่องเที่ยวมาทำกิจกรรม ที่สะท้อนความเป็นอัตลักษณ์ของสุโขทัยแล้วก็เชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวโดยชุมชน พวกเราหน่วยงานราชการได้ เชิดชูผลงาน ไม่ว่าจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ Sangkhalok หรือว่าช่างที่ทำ Sangkhalok ที่มีอยู่10 กว่าเจ้าใน ตำบลเมืองเก่าและของสุโขทัย ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวในการนำ Sangkhalok และก็องค์ประกอบของ Sangkhalok ไปประดับตกแต่งโชว์และก็จำหน่ายใน โรงแรมที่พักร้านขายของฝากของที่ระลึกร้านอาหาร เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รู้จัก Sangkhalok แล้วก็ได้เห็นความเป็นอัตลักษณ์ของสุโขทัยที่สำคัญ แล้วก็เพื่อที่เขาจะได้เรียนรู้แล้วก็ตามมา ซื้อหรือว่ามาทำกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ในย่าน Sangkhalok ของสุโขทัยของเรา
ที่เมืองเก่าเนี่ยมีอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะมาเที่ยวที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์นะคะก็ อยากจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามาในชุมชนนะคะเลยคิดทำกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์คือสอนนักท่องเที่ยวเขียนลาย Sangkhalok นะคะ ก็คือแรงบันดาลใจที่เราใช้ ก่อนที่เราจะมาทำกิจกรรมนะคะเราก็จะเห็นเครื่อง Sangkhalok นะคะที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนเมืองเก่านะคะเราก็เห็นกระบวนการผลิตหลายๆขั้นตอนนะคะพี่ฝนก็ดึงในส่วนที่การเขียนลาย Sangkhalok เนี่ยมาพัฒนาเป็นกิจกรรมท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ลายที่เราใช้เนี่ยเราจะเป็นลายที่พบในเครื่อง Sangkhalok ของสุโขทัยนะคะแล้วก็ส่วนนักท่องเที่ยวที่ชอบเขียนมากที่สุดก็คือจะเป็นลายปลาก็อย่างที่เวลาเราทำกิจกรรมนะคะเราก็จะไปอุดหนุนขนมไทยพื้นบ้านจากในตลาดจากแม่ค้าในชุมชนนะคะแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือเวลาเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆนะคะเราก็จะเชิญช่างที่เป็นช่างเขียนลาย Sangkhalok เนี่ยนะคะมาช่วยสอนนะคะก็จะเป็นการแลกเปลี่ยน ประสบการณ์ระหว่างคนในชุมชนกับนักท่องเที่ยวนะคะ เราก็จะได้สอนกันนะคะ ประเด็นหลักเลยนะคะก็คือการอนุรักษ์นะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยพี่ฝนก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมอนุรักษ์ลาย Sangkhalok นะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเรียนเขียนลาย Sangkhalok กับพี่ฝนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งส่วนของคนไทยที่ได้ร่วมอนุรักษ์และสืบทอดภูมิปัญญาของชุมชน
เริ่มแรกจากที่เราปั้นกัน2คน แล้วก็มีลูกๆ3คนมานั่งปั้นด้วยกับพ่อแม่ ลูกๆก็เอาผลงานที่ตัวเองปั้นเนี่ยไปขายนะคะ แล้วก็เห็นอะไรก็ปั้น อย่างเช่นปั้นช้างม้าวัวควายสัตว์ต่างๆ ปั้นเป็นครอบครัวช้างนะคะ ปั้นเป็นขนมใส่ไส้ที่ตัวเองเคยกิน พอมีรายได้ปุ๊บนะคะ เด็กๆก็ดีใจนะคะ ก็เป็นการสร้างกำลังใจให้เด็กๆ พอลูกค้านักท่องเที่ยวมาเห็นเราทำกิจกรรมแบบนี้นะคะก็อยากจะทำบ้างเริ่มแรกเลยนะคะ ก็เลยเชิญชวนให้ทุกคนมาทำกิจกรรมทั้งการปั้นดินแล้วก็วาดลายนะคะ เคยมีครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงการปั้นเนี่ยบางที อย่างมีนักท่องเที่ยวอิสลามที่มากันเป็นกรุ๊ปเป็นครอบครัวนะคะ ขอพักเบรกเพื่อทำละหมาดก่อนนะคะ ขออนุญาตเราใช้พื้นที่บ้านเราทำละหมาดแล้วก็ยินดีค่ะ เพราะเราก็โอเพนไมด์ทุกศาสนาสามารถทำกิจกรรมของเราได้ค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีพื้นฐานทางศิลปะใดๆเลยนะคะ ทุกคน ไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงวัยนะคะ มาทำกิจกรรมได้หมด มาเรียนรู้เริ่มใหม่ได้หมด แล้วก็ได้ชิ้นงานจริงๆนะคะ ในเวลาอันสั้นๆนะคะ ไม่ต้องเรียนเป็นคอร์สยาวๆนะคะ 1 ชั่วโมงก็ทำได้
เราก็จะมีการสำรวจเก็บข้อมูลไว้ก่อนนะคะแล้วก็อันไหนที่มีความจำเป็นเร่งด่วนเราก็จะทำการบูรณะทำการอนุรักษ์ก่อนค่ะ หลังจากที่เราสำรวจได้ข้อมูลเบื้องต้นแล้วเนี่ยเราก็จะมาวางแผนในแต่ละปีว่าปีนี้เราจะดำเนินการ ขุดค้นขุดแต่งโบราณสถานแห่งใดซึ่งอย่างเตาทุเรียงเราก็ ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2508 การขุดค้นขุดแต่งโบราณสถานนะคะอย่างเตาทุเรียงเนี่ยเราก็ดำเนินการขุดค้นนะคะโดยการ อาจจะทำเป็นรูปหลุมรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเพื่อที่จะเก็บข้อมูลร่องรอยหลักฐานที่คนโบราณในสมัยนั้นเนี่ยเขาได้ทิ้งเอาไว้นะคะตั้งแต่เป็นลำดับมาตั้งแต่ระดับล่างสุดจนกระทั่งถึงระดับชั้นบนสุด เพื่อที่จะเอาข้อมูลหลักฐานตรงนั้นไปแปลความนะคะ อายุสมัยของโบราณสถานนั้นๆที่อยู่ในระดับชั้นดินต่างๆนะคะ ในส่วนของโบราณสถานเนี่ยก็ขั้นตอนต่อไปก็จะต้องมีการอนุรักษ์เพื่อให้มันมั่นคงถาวรขึ้นนะคะก็อาจจะต้องมีการเสริมวัสดุส่วนที่ มันอาจจะหลุดหายไปบ้างแต่ว่าก็จะทำให้มีลักษณะใกล้เคียงกับของเดิมกลมกลืนกับของเดิมแล้วก็ใช้วัสดุแบบเดิมคือให้เห็นความแตกต่างของของเก่ากับของใหม่ค่ะ ในส่วนของโบราณวัตถุเนี่ยหลังจากที่เราเอาไปวิเคราะห์แล้วนะคะแปลความโดยนักโบราณคดีและก็อาจจะมีนักวิชาการสาขาอื่นๆเช่นภัณฑารักษ์หรือนัก วิทยาศาสตร์นักชีวะอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยด้วยก็จะเป็นสหสาขาวิชาการเอาเรื่องราวต่างๆมาปะติดปะต่อรวมกันเสร็จแล้วก็เขียนเป็นเรื่องราวออกมาแล้วก็เผยแพร่สู่สาธารณชนค่ะ
เราเห็นลวดลายของเครื่องถ้วย Sangkhalok ที่ผลิตในพื้นที่วัฒนธรรมสุโขทัยเนี่ย นะครับมันเห็นลวดลายที่น่าจะถือว่าเป็นที่นิยมอย่างเช่นปลา นะครับ พันธุ์พฤกษาของพืชพันธุ์ใน ระบบนิเวศวิทยาของสุโขทัยในขณะนั้นเนี่ยในมุมของก๊อบเนี่ยมองว่า ลวดลายเนี่ยเกิดจากอะไรได้บ้าง
มันอาจจะเป็นเทรนด์หรือว่าอาจจะเป็นความนิยมของคนสมัยนั้น ซึ่งถ้าให้ตีความก็คืออาจจะเป็นลายมงคลหรือลายที่เขานิยมมากในสมัยนั้นก็ได้ทำให้ช่างชาวสุโขทัยเนี่ยนำลายปลาของสุโขทัยมาใส่ไว้ในตูดถ้วยด้วย
บางทีมันเป็นดอกไม้เนี่ยมันก็เป็นดอกไม้ที่น่าจะสื่อให้เห็นถึง ความอุดมสมบูรณ์ถ้าเราจะศึกษา เพิ่มเติมในความเป็นลวดลายของแรงบันดาลใจของคนในสมัยสุโขทัยเนี่ยพี่เก่งก็มองต่อว่า จริงๆแล้วเนี่ยการที่มีการนำเครื่องถ้วยขึ้นมาแล้วท้ายสุดมันถูกการ สร้างแรงบันดาลใจมันทำให้ชวนคิดของคนในยุคต่อมาว่า มันเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วก็ค้นหาความจริงจนท้ายสุดมันมีการพัฒนา ของการผลิตเครื่องถ้วยนอกจากจะเป็นเครื่องใช้ก็อาจจะมี อาจจะเป็นของเล่นหรือว่าอาจจะเป็นเครื่องที่ใช้ในพิธีกรรมที่มันไม่ใช่เป็นภาชนะก็ได้นะครับอย่างเช่นเราจะเห็นว่าอย่างเช่นตุ๊กตาที่เป็น กระต่ายเนี่ยหรือแม้แต่ช้างเนี่ยซึ่งเป็นสัตว์ที่คู่กันกับวัฒนธรรมเอเชียหรือว่าโลกตะวันออกด้วยอย่างเงี้ย
ถ้าจะบอกว่าช่างเขาเห็นอะไรในสมัยนั้น ก็อนุมานได้ว่าอาจจะเห็น หนวดของตำลึง
อืม
หรือว่าหนวดของต้นสลกบาท
อืม
นะครับที่มันงอ
อ่า
สวยงามโดยที่ไม่มีใครไปงอมันเลยนะ ช่างก็เลยจับมา ตวัดให้มันมีความโค้งงอ
เพื่อที่จะเชื่อมลายหลักใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่ จากเดิมที่เขียนขึ้นมาจากสิ่งแวดล้อมกลายเป็นมาตรฐานของช่างที่จะต้องเขียนแบบนี้
อ่า
กลายเป็นลายมาตรฐานที่ช่างทุกคนจะต้องเขียนแบบนี้ประมาณนี้ครับ
ครับ เราเห็นลายก้านคดเนี่ยเราอาจจะตีความว่านี่คือตำลึงข้างบ้านก็ได้หรือว่าพันไม้น้ำที่มันอยู่แล้วเห็นปลาแหวกว่ายอะไรอย่างนี้
ก็ต้องไปดูที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติรามคำแหง
ครับ
นะครับก็จะมีงานระดับ masterpiece หลายๆอย่างที่
ครับครับ
มันบ่งบอกถึงเขาเรียกอะไร
DNA ของพื้นที่
DNA ของมันใช่ แล้วก็ จะดูว่า มันจะให้ภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ว่านี่คือปลาอะไรนี่คือต้นอะไร
ถ้าเราจะบอกว่าถ้าเราจะสืบค้นหรือว่า นำ ข้อมูลของโบราณมาตีความเนี่ยมันก็น่าจะเป็นประโยชน์และสร้างความ ยอมรับน่าเชื่อถือได้ในมุมนี้นะ
กระจ่าง จริงๆยังจะมีเด็กรุ่นหลังๆที่ตั้งคำถามแบบเราว่า มันคืออะไรมันสื่อสารออกมาจากคนโบราณเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดเรามาทำเนี่ยจะทำให้เด็กรุ่นหลังมันง่ายขึ้น
ครับ
ง่ายต่อการเข้าใจแล้วก็รักในการที่จะเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ท้องถิ่นมากขึ้น
ครับ
ก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยมีความภาคภูมิใจในความเป็นท้องถิ่นของตัวเอง
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดว่าของบางอย่างที่มันเริ่มหายากเนี่ยคนจะต้องอนุรักษ์ทันทีมันเป็นกลไกทางสังคมอยู่แล้ว เด็กบางคนหรือว่าผู้ใหญ่บางคนเห็นว่าปลาชนิดเนี้ยมันหายากแล้ว แล้วมันเป็นของเก่าที่สืบมาตั้งแต่สมัยโบราณ มันจะต้องมีการอนุรักษ์ แล้วก็มีการตีค่าให้ค่ามันมากขึ้นกว่าเดิม
พี่เก่งยังมองต่อว่าแม้แต่การเขียนถ้วยจานบางอย่างที่มันเป็นรูปปลาเนี่ยมันอธิบายส่งต่อถึงภาพที่เราตีความกันอย่างสากลว่าปลามันคือการเหลือกินเหลือใช้ฉะนั้นถ้าเราใช้ทรัพยากรที่มันไม่รู้ค่าเนี่ยมันก็คงจะ ไม่สอดคล้องกับคติเดิมที่มันเกิดขึ้นจากการเขียนถ้วยจานเพราะเราก็พบว่าในจารึกก็ดีในรอยพุทธบาทก็ดีก็พบรูปปลารูปลายมงคลซึ่งเป็นภาพนิยมร่วมสมัยกันมาหลายพันปีมากอันนี้พี่เก่งก็เชื่อว่าท้ายที่สุดเนี่ยไอ้ความ สนใจของผู้คนมันอาจจะไม่ได้ถือขนาดว่ามากมายมหาศาลแต่มันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนในพื้นที่ได้เห็นรู้แล้วก็ชวนคิดด้วยนะครับว่าควรจะต้องอนุรักษ์กันอย่างไร
ประมาณว่าเตือนให้รักษา
ครับ
รักษาให้คงอยู่ประมาณนี้
ครับ ครับผม คนท้องถิ่นหรือชุมชนมีบทบาทสำคัญในการผลิต สงวนรักษาธำรงไว้พร้อมกับสร้างสรรค์มรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ในรูปแบบใหม่ ด้วยเหตุนี้ จึงทำให้ความหลากหลายทางวัฒนธรรมและการสร้างสรรค์ของมนุษย์มั่งคั่งขึ้น พวกเราได้นำเอารากวัฒนธรรมของ Sangkhalok มาต่อยอด สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์และกิจกรรมท่องเที่ยวขึ้นมาเป็นการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม เพื่อเพิ่มทักษะใหม่ ให้มรดกวัฒนธรรมดั้งเดิมยังคงอยู่ต่อไปได้ โดยสร้างสรรค์ประโยชน์ให้กับคนในท้องถิ่นและคนรุ่นต่อๆไป
Painting it's fantastic. It's therapeutic. <laughs> <laughs> I enjoy this immensely. Yes, I paint a lot at home. So I'm also a teacher in art. Yeah, so I do teach here at the international school, but I teach Thai students and Chinese mixed international students. And I'm here to look at the wonderful history of Thailand and the historic relics of Thailand and the spirituality of Thailand. I also enjoy doing art, and this is really wonderful because this is about the fish that live in the sea here. I haven't finished yet. Hers is beautiful. Mine's almost beautiful. I've turned mine upside down. I don't mind the girl sitting by, but if you turn this way, the girl's in the front. But if we decide that the female is not so, a bit like Feng Shui, the female's in the yin is this way instead, when the male is in front instead. So it's a mirrored image of the male and the female fish. <laughs> That's how I did it.